สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TraderTalks นะครับสำหรับใน episode นี้เราจะไปคุยกันในหัวข้อ ข่าวสารมีผลกระทบต่อการเทรดหรือเปล่า อยากทราบแล้วใช่ไหมครับ เรา
ครับ
สวัสดีครับนักลงทุนครับ พบกับกระผมนะครับปฏิวัติจันทสิงห์จะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้นะครับ แล้วก็พบกับแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันเนี่ยเกี่ยวกับประสบการณ์ของท่านนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสำคัญ เกี่ยวกับในเรื่องของตัวปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์ครับผมเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุภมิตรทองวัฒนานนท์นะครับ หรือในวงการการลงทุนจะเรียกผมว่าอหมีนะครับ ก็ก็ตัวส่วนตัวผมเนี่ยทำงานอยู่ใน ในบริษัทหลักทรัพย์ด้วย แล้วก็เคยทำอยู่ในร้านทองนะครับอ่าอันนี้คือประวัติความเป็นมาของผมครับผม
อืมเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับถ้าเปิดว่าทำงานในร้านทองแบบนี้ครับเท่าที่ผมเคยได้ยินมาครับเขาบอกว่าร้านทองเนี่ยที่เป็นร้านใหญ่ๆเลยเขาจะมีเหมือนกับการเทรดอยู่ในร้านด้วยจริงไหมครับแบบนี้
เอ่อมีครับในการเทรดเนี่ยในร้านมีครับเราต้องแยกเป็นสองประเด็นก่อนนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยการเทรดที่ลูกค้าเข้ามาซื้อขายทองคำในร้านทองนะครับกับการซื้อขายโดยแบบระบบออนไลน์นะครับนี่คือ
อืม
part ของลูกค้าจะมีอยู่สองอย่างนี้นะครับโดยการซื้อขายนั้นผู้ให้บริการก็คือร้านทองจะ อำนวยความสะดวกไม่ว่าลูกค้าจะเข้ามาซื้อทองคำแท่งทองคำรูปพรรณที่หน้าร้านเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับให้คำปรึกษาในการซื้อขายแล้วก็บอกเรื่องของราคาการรับซื้อการขายให้ราคาเท่าไหร่อันนี้คือในส่วนของทองแท่งหรือทองรูปพรรณ
อืม ครับ
และอีก part หนึ่งของลูกค้าที่สามารถเข้ามาซื้อขายทองได้เป็นรูปแบบของออนไลน์ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ร้านทองแทบทุกๆร้านจะมีเหมือนกันหมดเลยจะมีระบบการซื้อขายออนไลน์เข้ามาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าร้านทองเนี่ยถ้าให้มาขายซื้อขายทองตอนสามทุ่มถามว่าอันตรายไหมอันตรายใช่ไหมครับกลายว่าร้านทองไม่มีร้านไหนเปิดถึง
ครับ
สามสี่ ทุ่มเลยแต่ราคาทองคำก็ยังคงวิ่งตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นขีดจำกัดหรือข้อจำกัดที่ทำให้การซื้อขายทองคำเนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมจริงๆอ่าร้านทองก็เลยออกในรูปแบบของการซื้อขายจองคำอ่าจองทองคำระบบออนไลน์ขึ้นมาเพื่อเพื่อเอาไว้อำนวยความสะดวกเวลาลูกค้าอยากจะซื้อทองตอนสี่ทุ่มซื้อตอนตีหนึ่งก็สามารถซื้อขายทองคำได้นะครับอันนี้คือข้อดีของ
ครับ ครับ
การซื้อขายทองในยุคสมัยนี้ของร้านทองนะครับทีนี้แล้วมันจะมีผลยังไงลูกค้าซื้อไปแล้ว เป็นการจองไว้ก่อนนะครับจองไว้พอวันรุ่งขึ้นปุ๊บคุณก็ เอาเงินไปชำระเพื่อนำทองกลับบ้านนะครับรูปแบบนี้เหมือนล็อกราคานั่นแหละอยากได้ราคาตอนตีหนึ่งอย่างเช่นมีข่าวสำคัญราคาวิ่งอ่าอยากจะล็อกราคาทองไว้ก่อนก็สามารถล็อกได้นะครับแต่ถ้าเดิมทีสมัยก่อนไม่มีรูปแบบออนไลน์นี่แย่เลยก็ต้องรอเช้าร้านทองเปิดถึงจะซื้อขายทองซื้อและขายทองคำได้ใช่ไหมครับอันนี้คือใน
ครับผม อืม ครับ
part ของลูกค้าเนาะส่วนใน part ของทางร้านทองมันมีการซื้อขายด้วยไหมมีครับเพราะว่าหนึ่งร้านทองเป็นธุรกิจที่
ครับ
มีการสต็อกทองแล้วต้องขายให้กับลูกค้าเนื่องจากถ้ามีการสต็อกทองมาจริงๆเนี่ยก็มีผลในเรื่องของ ต้นทุนต้นทุนของราคาทองนะครับว่าสต็อกราคาเท่าไหร่อย่างเช่นตัวอย่างสต็อกทองราคา
ครับ
สองหมื่น บาทปรากฏว่าราคาทองลงไปเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกลายเป็นว่าเอ้ยมีนักลงทุนหรือมีลูกค้าเข้ามาหน้าร้านมาซื้อทองจากเรากลายว่าเราขายขาดทุนตลอดเลย
อืมครับ
อ่าถูกไหมครับอย่างบาท สองหมื่น เราสต็อกไว้ราคาทองคำณวันนั้นลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กลายเป็นว่าลูกค้าเข้ามาซื้อหน้าร้านเราก็ต้องขาย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไปมันทำให้เกิดความ ความขาดทุนนะครับในธุรกิจประเภทนี้เพราะฉะนั้นร้านทองก็เลยจะต้องมีการเทรดกันหลังบ้านนะครับเพื่อเป็นการบล็อกความเสี่ยงในตัวของสินค้าหลักคือตัวทองคำแท่งหรือ
อืมครับ
Physical Gold นะครับโดยหลักๆเลยที่สมัยก่อนมีการ บล็อกความเสี่ยงโดยการที่นำไปเทรดที่ชัดเจนสุดในบ้านเราก็คือเป็นการเอาไปเทรดกับ Gold Future นะครับในตลาดบ้านเราเนี่ย Gold Future จะทำกำไรได้สองฝั่งคือถือสถานะที่เรียกว่า long คือถือฝั่งซื้อขึ้น
ครับ
และถือสถานะคำว่า short ที่ทำกำไรฝั่งลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อราคามันลงไปเราก็ได้กำไรนะครับในกรณีที่เราถือสถานะ short ร้านทองก็จะต้องมีการเอาเงินเนี่ย ที่ไป hedging กันในตัวของ Gold Future เพื่อทำการ hedge นะครับ hedge ในในลักษณะของทองคำจริงๆที่เราถือหน้าร้านเช่นทองคำจริงเราอาจจะถืออยู่ประมาณ สักสิบกิโลสิบกิโลก็ กิโลหนึ่งประมาณ หกสิบห้าจุดหก บาทนะครับสิบกิโลประมาณหกร้อยห้าสิบบาททอง
ครับ อืม
เราก็ซื้อ ตัวสัญญาของฟิวเจอร์นะครับตัว Gold Future ไว้ทำการเปิดสถานะทำกำไรฝั่งลงเรียกว่า short ไว้ในมูลค่าที่สัดส่วนเท่ากันโดยเหมือน short ในราคาที่ จำนวนทองหกร้อยห้าสิบหกบาทเท่ากันนะครับอันนี้คือคือเป็นวิธีการว่าถ้าราคาทองมันลงหน้าร้านเราขายทองแท่งจริงเราขาดทุนแต่เราจะได้ตัว
ครับ
ตัวกำไรจากที่ในตลาดของฟิวเจอร์แทนเอามาชดเชยซึ่งหมายความว่าถ้าราคามันขึ้นหรือลงเราก็ไม่ได้มีผล เสียอะไรนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุนอ่ะแต่ร้านทองจะได้ส่วนต่างในการซื้อขายอยู่แล้วเพราะอะไรหนึ่งจะมีเรื่องของค่าพรีเมียมและค่าส่วนต่างราคาที่ทางสมาคมกำหนดได้แก่อะไรบ้างที่เราเวลาเราไปเห็นร้านทองทุกร้านจะมีราคาซื้อกับขายส่วนต่างจะห่างกันประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับตรงหนึ่งร้อยบาทนั่นแหละก็คือเป็นส่วนต่างที่เอาไว้
ครับ
ทำให้ร้านทองเนี่ยอยู่ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะมีค่าของ ค่าพรีเมียมค่าบล็อกของค่ารายต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จที่ทำให้ร้านทองเนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้น
อืมครับ
ซึ่งการที่เขาไป hedging ในตลาดของฟิวเจอร์นั้นน่ะมันจะเป็นส่วนต่างนิดเดียวทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายกลายว่าถ้าเรามาคิดจากค่ากำเนิดที่มีการบวกในส่วนของค่าพรีเมียมต่างๆหรือค่ากำเนิดก็จะทำให้เราได้กำไรตรงส่วนนี้มาอันนี้คือรูปแบบของการเทรดระดับร้านนะครับร้านทองเขาจะเทรดกันแบบนี้
ครับ
อ่าครับ
โอเคครับก็เห็นภาพเลยนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบว่าผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า ร้านทองเองเนี่ยก็ต้องมีการประกันความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะผมก็เคยสงสัยว่าเอ๊ะวันก่อนทองคำขายอยู่ราคาเท่านี้แล้ววันนี้ราคาทองคำถูกปรับลดลงแบบนี้เนี่ยแล้วร้านทองต้องทำยังไงครับแบบนี้โอเคเราน่าจะได้ทราบคำตอบกันไปแล้วนะครับคือโดยปกติแล้วร้านใหญ่ๆนี่เขาจะมีแบบนี้ทุกร้านเลยไหมครับ
มีทุกร้านครับร้านขายทองนะครับในประเทศไทยเรานะครับจะมีทั้งร้านขายส่งแล้วก็ทั้งร้านขายปลีกนะครับขายส่งเนี่ยก็จะมีเจ้าใหญ่ๆเยอะมากนะครับอ่าที่ให้บริการขายส่งพวกเนี้ยร้านขายส่งจะมีอำนาจในการนำทองคำจากต่างประเทศเข้ามาสั่งกันทีก็สั่งกันเป็นหลักเป็นตันเลยนะครับสั่งกันเยอะๆแล้วก็ร้านทองรายย่อยทั่วไปที่เราเห็นตู้เขาเรียกว่าตู้แดงเนาะตามตลาดตามตึกแถวพวกนี้เขาก็จะไปซื้อจากแหล่งนะครับร้านขายส่งเพื่อเขาจะซื้อมาเป็นกิโลหรือบางทีเขาไม่อยากซื้อเป็นกิโลซื้อทองที่เป็นรูปพรรณแล้วแล้วมาขายบวกต่อบวกค่ากำเนิดต่อก็ได้แต่นี่คือสมัยนี้นะสมัยก่อนจะมีลงทุนมากร้านขายทองย่อยอ่ะจะซื้อทองเป็นกิโลมาแล้วก็จ้างโรงหลอมเพื่อขึ้นรูปเป็นลายที่เราต้องการ
อืม ครับ อืม ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นซื้อทองมากิโลนึงมีหกสิบห้าบาทอยากจะทำสร้อยคอได้หกสิบห้าเส้นก็ขึ้นเลยเอาลายไม่เหมือนกันก็ทำได้แล้วก็บวกค่าแต่ละลายไปว่าลายนี้อาจจะสร้อยลายนี้อาจจะเอาบวกแปดร้อยบาทลายนี้อาจจะบวก หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับผม
อ่าอันนี้คือหลักการจะเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะเท่าที่ผมรู้ก็คือร้านทองสมัยใหม่เขาจะไม่มานั่งไปหล่อทองอะไรกันแล้วเขาจะซื้อทองที่เป็นสำเร็จรูปจากในร้านส่งเลยอย่างเช่นลายนี้มันมีสำเร็จรูปแล้วซื้อมาต้นทุนอาจจะสี่ร้อยมาบวกขายต่อแปดร้อยเลยอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ โอ้โฮชัดเจนมากๆครับผมเอาเสียเห็นภาพเลยนะครับทีนี้ก็อะมาเข้าสู่ประเด็นเลยดีกว่าที่วันนี้เราจะคุยกันครับอาจารย์พี่หมีครับก็คือในเรื่องที่ว่าอาจารย์พี่หมีมีแนวคิดยังไงบ้างครับว่าตกลงแล้วในตลาดที่เรากำลังเทรดทำการลงทุนกันอยู่เนี่ยครับอะไรมันเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนบ้างครับบางทีผมก็ได้ยินมาว่าเทคนิคัลบ้างบางคนก็บอกข่าวสารบ้างแบบนี้ครับในความคิดเห็นของอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับอ่ะประเด็นแรกนะครับคือเราต้องแยกแยะก่อนเนาะในภาคของการลงทุนในตลาดทุนเนี่ยตัวแปรที่จะทำให้ราคาเคลื่อนไหวนะครับมีอยู่สองประเด็นก็คือหนึ่งที่เรารู้กันก็คือในเรื่องของเทคนิคอลสองในเรื่องของ fundamental ก็คือเรื่องของข่าวสารนะครับทีนี้เราลองมาย้อนดูนะครับเวลาการราคาที่มันเคลื่อนไหวอย่างเช่นมีอีเวนต์ต่างๆที่สำคัญเนาะอ่าอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่า มีบุคคลสำคัญออกมาพูดก็ดีนะครับนายกประธานาธิบดีหรืออาจจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังหรืออาจจะเป็นผู้ว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศที่ออกมาพูดพอเวลามีการ
ครับ
action พูดด้วยวาจาออกมาก็ส่งผลให้ทำให้ สินค้าในประเทศนั้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นดัชนีหุ้นหรือหุ้นรายตัวหรืออาจจะเป็นสกุลเงินเนาะครับก็มีการเคลื่อนไหวนะครับทุกครั้งที่มีการพูดเพราะฉะนั้นตัวแปรหลักๆเลยในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าในส่วนของ Fundamental จะสำคัญกว่าเพราะเป็นตัวขับเคลื่อน
ครับ
ราคาจริงๆนะครับส่วน Technical จะเป็นตัวแปรที่เอาไว้ใช้ในการหาจุดซื้อจุดขายหรือจุดที่เราจะตั้งรับความเสี่ยงขาดทุนหรือจุดรับ
อืม
จุดรับคาดหมายที่เราว่าจะเอากำไรในอนาคตนะครับอันนี้ผมมองแบบนี้มากกว่าครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นคือเราเราสามารถเปรียบเทียบคล้ายๆกับไข่แดงกับไข่ขาวได้ไหมครับอย่างไข่หนึ่งฟองอย่างนี้ก็คือถ้าเป็น Fundamental เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับไข่ขาวที่มันคลุมไข่แดงอยู่แต่เราก็ไม่สามารถที่จะละทิ้งในเรื่องของตัวเทคนิคได้เพราะว่าตัวของ Technical เนี่ยจะเป็นตัวอีกหนึ่งปัจจัยเลยที่ทำให้เราเนี่ยได้ซื้อได้ขายในจุดราคาที่มันเหมาะสมเรียกแบบนี้ได้ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
อืมครับ
ก็จริงๆในส่วนของ Fundamental นะครับข้อหลักของมันคือมันเป็นเชิงเหตุผลอย่างเช่นเหตุผลข่าวออกมาดีอ่าส่งผลให้สินค้าในประเทศนั้นสกุลเงินนั้นแข็งค่าแต่การที่มันแข็งค่าแล้วเราจะรู้ได้ไงมันจะแข็งค่าขึ้นไปเท่าไหร่
ครับ อืมใช่ครับ
และจะมีนัยยะอะไรบอกซึ่งในทาง Fundamental มันไม่สามารถบอกได้ตัวแปรที่จะบอกได้ก็คือยังไงก็ต้องใช้ Technical เป็นตัวบอกว่าเอ้ยอันนี้คือเป็นราคา
ครับ
High ในอดีตนะเคยขึ้นไปสูงสุดแล้วข่าวดีรอบเนี่ยมันขึ้นมา test ราคาสูงสุดตรงนี้ถ้าเกิดมันไม่ผ่านก็แสดงว่าอ๋อตรงเนี้ยเป็นจุดที่ควรปิดสถานะแล้วนะทำกำไรได้แล้วยังไงสองอย่างนี้ก็ยังคงต้องใช้ควบคู่กันนะครับแต่ตัวแปรหลักที่เราจะสามารถ
อืมครับ
กำหนดเทรนได้นะครับเทรนของสินค้าเลยในตัวแปรของ Fundamental จะเป็นตัวบอกเทรนอันนี้คือชัดเจนที่สุดเลยนะครับ
ครับ โอเคครับถ้างั้นตอนนี้ผมคิดว่านักลงทุนหลายท่านนะครับก็น่าจะได้คำตอบกันไปแล้วนะครับว่าตกลงแล้วเราควรที่จะแบบว่าเน้นไปยัง Technical ดีไหมหรือว่าตัวของ Fundamental ดีกว่าคำตอบจากที่อาจารย์ได้ให้มานะครับก็คือในเรื่องของว่าเราควรจะใช้ทั้งสองอย่างเนี่ยควบคู่กันไปในความเชื่อของผมเองนะครับก็มีเหมือนกันตรงที่ว่าหนึ่งถ้าเรามีการประเมินแล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของตัว Fundamental เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหน้า buy แล้วเกิดเทคนิคมองหน้า buy เหมือนกันตัวนี้จะช่วยลดความเสี่ยงได้ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับอันนี้ผมด้วยเลยครับ
อืมครับ
<chuckles>
ครับผม ก็วันนี้นะครับนักลงทุนเราก็น่าจะได้ทราบอะไรไปแล้วนะครับแล้วอันนี้อาจารย์อยากมีอะไรแบบว่าเน้นย้ำเกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารไหมครับที่แบบว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้นักลงทุนเวลาที่เจอข่าวแล้วจะต้องเฝ้าระวังครับก่อนจากลากันไปครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวผมจะฝากถึง นักลงทุนทุกท่านนะครับที่เข้ามาลงทุนในตลาดนะครับหนึ่งบางทีการที่เราลงทุนอ่ะบางท่านอาจจะเข้ามาเพราะว่าด้วยเหตุผลหลากหลายนะครับอาจจะรับสื่อข่าวสารต่างๆมาแต่ทีเนี้ย
ครับ
ตัวแปรหลักๆที่สำคัญนะครับหนึ่งเราต้องมีเหตุผล สำคัญต้องเหตุผลการเข้าออเดอร์ทุกครั้งต้องใช้เหตุผล
อืม ครับ
ไม่ใช่ใช้ความรู้สึกนะครับความรู้สึกไม่ได้เพราะว่าหนึ่งถ้าเราใช้ความรู้สึกก็จะทำให้เปรียบเสมือนกับการคาดเดา นะครับไม่ต่างจากวัดดวงแต่ถ้าเกิดเราใช้เหตุผลเป็นตัวประกอบเช่น
อาครับครับ
อาอาจจะมีข่าวสารประกอบนะครับอ่ะมันออกมาดีหรือออกมาแย่นั่นแหละก็จะเป็นตัวชี้วัดได้ดีนะครับอย่างน้อยก็เป็น guideline บอกได้ว่าอ้อเหตุผลคนก็ฟังเหมือนกันทั่วโลกเพราะฉะนั้นเหตุผลมันก็น่าจะไปในทางเดียวกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้การลงทุนเนี่ยคิดให้เหมือนคนส่วนมากนะครับคิดให้เหมือนกับ
อืม ครับ
ข่าวสารที่เขารับกันนะครับเราอย่าเชื่อมั่นในบางสิ่งบางอย่างที่เรามองแล้วว่ามันดีที่สุดเพราะถ้ามันดีที่สุดจริงราคามันจะต้องวิ่งอยู่ในรูปแบบนั้นตลอดไป
อืม
แต่ทุกวันนี้ทำไมราคามันถึงมีเกิดไฮมีเกิดโลบางทีลากยาวๆเลยเป็นไส้เลยก็มีนะครับเพราะหนึ่งตัวแปรมันมีซ้อนเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ข่าวสารมันมีหลากหลายลูกเล่นก็เปลี่ยนนโยบายแม้กระทั่งนโยบายการเงินก็ยังมีหลากหลายเพิ่มขึ้นมา
ครับ อืมครับครับ
ซึ่งจากเดิมทีสมัยก่อนไม่ได้มีอะไรมากก็อาจจะมีแค่การปรับเพิ่มลดดอกเบี้ยแค่นั้นและการใช้นโยบาย
ครับ
คิว อี เดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แบกแหวกแนวออกมาเยอะนะครับเราก็อยากให้เรียนรู้เรื่องพวกนี้เพราะว่าพวกนี้จะสำคัญจะเอามานำมาใช้ในการวางแผนเทรดในอนาคตได้และเป็นตัวกำหนดเทรนของสินค้าต่างๆได้ครับอันนี้คือแล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญเลย
อืม ครับครับ
เรื่องการบริหารพอร์ตนะครับอันนี้ก็ต้องมีนะครับ
ครับ
การลงทุนเนื่องจากในตลาดนี้เป็นตลาด โอ ที ซี เนาะเป็นตลาดใช้ leverage ด้วยนะครับ หมายความว่าเราไม่ได้ซื้อเต็มจำนวนแสดงว่าการที่เราลงทุนไปเนี่ยมันเป็นใช้เงินแค่ส่วนน้อยเพื่อที่จะทำกำไรในส่วนต่างที่หลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสความเสี่ยงสูงที่เงินเราจะสูญเสียได้เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดต้องมีการ จุดคำนวณจุดรับความเสี่ยงขาดทุนไม่ว่าจะเป็น stop loss นะครับหรือคำนวณ ปริมาณ lot size หรือจำนวนออเดอร์ที่เราเข้านะครับให้ได้สัดส่วนกับเงินต้นของเราเพื่อเป็นการรักษาเงินทุนให้ได้อยู่นานที่สุดนะครับในกรณีถ้าเราวิเคราะห์แล้วหรือคาดการณ์แล้วมันไม่สามารถไปตามแนวโน้มที่เราหวังไว้นะครับอย่างน้อยเราจะได้ไม่สูญเสียเงินโดยที่คาดไม่ถึงนะครับอันนี้ผมฝากไว้อย่างนี้แล้วกัน
ครับ ได้เลยครับอาจารย์โอ้ชัดเจนมากนะครับนักลงทุนครับวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาที่แบบสั้นๆนะครับแต่ก็ได้ความรู้กันไปแบบเต็มที่เลยใครที่ลองฟังอาจารย์สุภมิตรดูนะครับนักลงทุนแล้วได้แนวคิดอะไรก็ขอให้นำไปปรับใช้นะครับทีนี้ผมรู้สึกเหมือนจะเห็นว่าอาจารย์ทำบริการเหมือนกับนำเทรดสดชนข่าวด้วยแบบนี้มีจริงไหมครับอาจารย์
อ๋อครับมีครับผม
อ๋อเหรอครับ
คือส่วนตัว
ครับครับ
ใช่ครับส่วนตัวผมตอนเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงเนาะนะครับในส่วนตัวเนี่ยผมทำอ่าเป็นเหมือนกับให้บริการเทรดสดเลยนะครับมีกลุ่มนะครับก็คือหมายความว่าถ้าท่านใดเนี่ยที่สนใจเข้ามาอยากเทรดสดกับผมผมนี่เล่นจริงๆนะใส่เงินแล้วก็เล่นออเดอร์พอร์ตจริงเลยนะครับพอร์ตจริง
ได้ครับ อืม อ๋อครับ
คือเล่นได้เล่นเล่นจากข่าวเลยเพราะว่าอะไรหนึ่ง บางทีการเทรดสดเนี่ยเทรดทางเทคนิคเนี่ยถ้าเรามาออนไลน์กันตลอดเนี่ยมันก็
ครับ
on ได้นะแต่บางทีเทคนิคมันไม่ใช่ว่าเข้าปุ๊บแล้วก็จะบวกทันทีใช่ไหมครับมันต้องมีระยะการรอคอยเรื่องของเทคนิคแต่ถ้าเรื่องของข่าวเนี่ยผมก็จะประเมินว่าข่าวไหนเนี่ยมันสามารถเล่นแล้วระยะสั้นรู้ผลได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอันเนี้ยผมก็จะนำมาเทรดสดพร้อมกันอย่างที่
ครับ อืม
หลายๆคนก็เคยเล่นกับผมมาแล้วนะครับก็อาจจะติดตามอาจจะชอบบ้างหรือไม่ชอบบ้างอันนี้ผมไม่ทราบเนาะแต่ผมก็รู้สึกดีนะครับเพราะมีความรู้สึกว่าผมได้เทรดไปด้วยนะครับแล้วก็เหมือนมีเพื่อนมาเทรดด้วยนะครับในตรงนี้ผมก็เลยทำห้องกลุ่มของสัญญาณการเทรดขึ้นมานะครับโดยที่ผมจะเทรดสดนะครับอันนี้ยังไงท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาใช้บริการในกลุ่มของผมได้นะครับผม
ครับ ครับ อืมครับ โอเคครับได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวหลังจากเราคุยกันจบแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยให้ลิงก์ผมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ตรงคอมเมนต์นี้นะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจครับผม
ได้เลยครับผมครับผมยินดีมากเลยครับขอบคุณครับ
โอเคครับ วันนี้ต้องแบบว่าขอบพระคุณอาจารย์พี่หมีอย่างมากเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวหัวข้อจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝากนักทุนทุกท่านนะครับ ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ และถ้าเกิดท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเป็นสมาชิกห้อง วี ไอ พี กับอาจารย์พี่หมีนะครับทุกท่านครับท่านใดอยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของตัวข่าวสารการเทรดในรายวันนะครับผมวิธีการเทรดของอาจารย์พี่หมีเป็นอย่างไรก็แอดไลน์ ไอ ดี พี พี เอ โอ พี โอ เข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกท่านครับหลักๆแล้วเราไม่ต้องการนะครับให้เน้นย้ำในเรื่องของตัว Signal เราเน้นในเรื่องของตัวความรู้มากกว่าครับอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ได้อยากฝากเอาไว้นะครับสวัสดี